บทที่สามสิบแปด ของ คุณญาดาโดนไอเย็นมากไปจึงล้มหมอนขอรับ ดื่มยาปรับธาตุสักหน่อยอาการจึงจะดีขึ้นขอรับ หมอโฮงยารายงาน พรตรับรู้แล้วนั่งข้างกายญาดาด้วยเป็นห่วง ไม่นานน้องจะอาการดีขึ้น ขึ้นเรือนใหญ่ได้ด้วยหรือเจ้าคะ ญาดาตัดพ้อ พรตชะงักเล็กน้อย ไม่เคยมีคราไหนที่ท่านจะมีปากเสียงกับคุณญาดา ท่านจึงไม่รู้ว่าควรทำตัวอย่างไร ใจของท่านก็รู้สึกผิด ไม่เห็นหน้าเมียรักร่วมเดือน สตรีตรงหน้าของท่านช่างดูแผลกตายิ่ง ไม่เคยเลยสักคราที่ญาดาจะดูซูบซีบและเปราะบางเช่นยามนี้ น้ำตาที่คอหน่วยของคุณญาดายิ่งย้ำให้พรตรู้สึกว่าตนดูแลท่านผู้หญิงของเรือนไม่ดีมากเช่นไร เพียงเห็นพระยาพรตคุณญาดาที่คั่งแค้นก็อ่อนแอลง เยี่ยงไรใจของคุณจึงเป็นเช่นนี้ ชายมากรักผู้นี้ทำร้ายใจของคุณ เหยียบย่ำคุณซ้ำๆจนคุณสูญเสียความเป็นตัวของตัวเอง ไม่พอ คุณยังเสียความรู้สึกและเสียเกียรติของตัวเองครั้งแล้วครั้งเล่าต่อหน้าชายผู้นี้ แต่เมื่อคุณเพียงได้สบกับแววตาที่ทอดมองด้วยความเป็นห่วง จิตใจที่อาฆาตของคุณก็อ่อนยวบลงจนเหลือเพียงความเสียใจลึกล้ำ พี่จะคอยดูแลน้องอยู่ไม่ห่าง หากน้องต้องการสิ่งใด น้องจงเอ่ยปากกับพี่ พรตกุมมือบางของญาดา นั่งเฝ้าข้างกายญาดาที่นิ่งเงียบ ความรู้สึกอ่อนล้าทั้งร่างกายและจิตใจค่อยๆดีขึ้นได้อย่างประหลาด ญาดาหลับตาลง คุณเหนื่อยมากที่ใช้มนต์ดำจากเลือดของตน เพียงแค่พรตมาอยู่ข้างกายของคุณแล้ว คุณก็สงบใจที่วุ่นวายลงได้ ทั้งที่ในจิตคุณยังค้านว่าชิงชังในตัวพรต หากกับใจของคุณเองกลับวางใจในตัวของพรตจนสิ้น ไม่นาน ลมหายใจของคุณญาดาก็เป็นจังหวะสม่ำเสมอ พรตพิศใบหน้าซูบซีบ ยกปลายนิ้วแข็งแรงลูบใบหน้าเล็กอย่างอ่อนโยน ความรู้สึกเศร้าสร้อยหดหู่จู่โจมที่ใจของท่าน ญาดา เจ้ากำลังทำอันใดอยู่อย่างนั้นหรือ พรตมองใบหน้านั้นอย่างค้นหา พระคุณเจ้าออกธุดงค์ขอรับ ไอ้ทินที่ร้อนใจกว่านาย หลังจากนายเปลี่ยนทิศขึ้นเรือนของท่านผู้หญิง มันก็รีบไปวัดเพื่อนิมนต์พระคุณเจ้า หากแต่ก็ผิดหวัง เมื่อพระลูกวัดบอกว่าท่านออกธุดงค์ไปเมื่อหลายวันก่อน คงใช้เวลาเดินทางกลับยาวนับเดือน กระผมได้ขอน้ำมนต์จากอารามหลวงมาแล้วขอรับ ไอ้ทินมอบน้ำมนต์ให้พระยาพรตอย่างรู้งาน พารถเฝ้ายาดาจนญาดาตัวอุ่นขึ้นและหลับไปอีกรอบ จึงลงมาสั่งงานไพร่ทาสและมอบเหรียญปลุกเสกไว้กับเหล่ายามเวรให้พกติดกาย พารถนั่งขัดสมาธิสวดบูชาพระรัตนตรัย นำน้ำมนต์ราดรดต้นไม้ใหญ่ที่แผ่ขยายกิ่งก้านสาขาร่มรื่นที่ตั้งตระหง่านกลางอาณาบริเวณเรือนพระยา อุทิศบุญกุศลให้เจ้าบ้านเจ้าเรือนและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คอยคุ้มครองเรือน ขอความเมตตาให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ครูบาอาจารย์ช่วยคุ้มภัยทุกคนในเรือน และอุทิศบุญให้วิญญาณร้ายได้ปรับภพภูมิ พลันหม้อดินที่ซ่อนใต้กระดานในเรือนของท่านผู้หญิงก็พลันมีแสงส่อง เกสรที่จิตปวดร้าวแทบแหลกสลาย ตอบรับบุญนั้น พลันวิญญาณบาปที่แฝงเร้นจิตอันอ่อนแอ ก็ลอยหลุดออกไปจนเกสรรู้สึกถึงความเจ็บทุเลา ผิวที่เน่าเฟะพุพองช้ำเลือดช้ำหนอง ค่อยๆเปลี่ยนเป็นผิวกายเช่นมนุษย์ วิญญาณที่เป็นรูปร่างของเกสรนอนร่ำไห้อยู่ภายในความมืดมิด คุณชาญเจ้าขา เกสรระลึกได้เป็นคราแรกว่าเหตุใดมันจึงจกตกตายง่ายดายถึงเพียงนั้น ไยอาการของเจ้าจึงได้ทรุดหนักลงเยี่ยงนี้ น้ำเสียงที่เป็นห่วงของคุณญาดาพาให้เกสรอบอุ่นในใจ สายตาของมันคอยทอดมองห่อผ้าที่นมจิตประคองอยู่ไม่ห่าง ญาดามองตามสายตานั้น หากเจ้าแข็งแรงแล้วเจ้าคงได้อุ้มคุณชาญ น้องอยากหายโดยเร็วเจ้าค่ะ น้องอยากอุ้มลูกได้เหลือเกิน เจ้าจะหายและได้อุ้มคุณชาญเร็วๆนี้แน่ หลังจากวันนั้นอาการมันก็มีแต่จะแย่ลง เกสรหมดสิ้นเรี่ยวแรงแม้แต่การหายใจ มันเหนื่อย ไม่มีแม้แต่แรงจะสูดเอาอากาศเข้าออกได้โดยง่ายเช่นเคย ฝากคุณชาญด้วยนะเจ้าคะ ไม่ต้องเป็นห่วงนะเกสร ข้าจะรักชาญเช่นชาญเป็นลูกแท้ๆของข้า น้ำตาเกสรซึมทางหางตา เพลานี้เกสรคิดถึงพระรถ ความใจดีเล็กๆของท่านทำให้มันมีสุข คิดถึงท่านผู้หญิงพลับพลึง ที่เอื้อเอ็นดูมันและโหยหาการได้เลี้ยงดูบุตรชายตัวน้อยที่มันแทบจะไม่ได้แตะต้อง พลันอากาศที่สูดได้เพียงตื้นๆก็หายไป เกสรดิ้นรนพยายามสูดลมหายใจ แต่ทุกสิ่งหนักอึ้งและมืดมิด อย่าได้ฝืนเลย เจ้าจะทรมานไปเปล่าๆ คุณญาดากระซิบเสียงอ่อนโยนชิดใบหูของเกสร พร้อมกับความพยายามเฮือกสุดท้ายของเกสรที่สิ้นสุดลง อยากกอดเจ้าสักครั้งเหลือเกิน ลูกของแม่ ผีเกสรเจ็บปวดในจิตเป็นอย่างมาก ยามนี้มันมีอาการดั่งห้วงเวลาสุดท้ายไม่มีผิด วิญญาณบาปทั้งหลายรุมกัดทึ้งจิตวิญญาณของมัน พวกมันล้วนแต่อยากเป็นใหญ่เพื่อครองจิตที่ก่อรูปร่างนี้ จนมันอยากแตกสลาย หากแต่ก็ไม่สลายไปเสียที ก่อนหน้าที่ญาดาจะทำพิธี วิญญาณของมันได้รับบุญกุศลกำลังปรับภพภูมิเป็นนางฟ้า หากแต่จิตสุดท้ายที่ห่วงหวงคุณชาญก็ฉุดรั้ง จึงทำให้มันปรับภพภูมิไม่ได้ ดวงวิญญาณลางเลือนล่องลอยว่างเปล่า จะรับรู้สิ่งรอบตัวก็ต่อเมื่อมีคนอุทิศบุญมาให้ นึกไม่ถึงว่าวันคืนที่ว่างเปล่าเหล่านั้นจะถูกแทนที่ด้วยโซ่ตรวนและมนตรา เมื่อใจมันยังยึดติด เถ้ากระดูกจึงยังส่งผลทำให้มันผูกติดอยู่กับพันธนาการที่คลายไม่ได้ ญาดายืนอยู่บนเรือนใหญ่ สายตาเหม่อมองพรตที่นั่งกรวดน้ำตรงต้นไม้ใหญ่ด้วยใจที่อ้างว้าง ลืมตาตื่น คนที่บอกว่าจะอยู่ข้างกายคุณหายไป มีเพียงบ่าวทาสที่นั่งคอยรับใช้ กรวดน้ำเสร็จพระยาพรตก็มุ่งไปที่เรือนของท่านผู้ชาย มือบอบบางของคุณญาดากำมือแน่นจนเจ็บ และชายผู้นี้ก็ผิดวาจากับคุณอีกครา คอยดูกันเถิดว่าพุทธคุณบางเบาและของปกป้องที่เสื่อมฤทธิ์กับอวิชชาที่แลกมาด้วยอายุขัยของคุณ สิ่งใดจะแข็งแกร่งมากกว่ากัน กลัวหรือไม่ พระยาพรตไต่ถามลลิต กลัวขอรับ พี่กางอาณาเขตปลุกเสกรอบเรือนไว้แล้ว ผีร้ายไม่อาจก้ำกายบนเรือนได้ ยามค่ำน้องจงเก็บงำตัวเองให้ดี อีกไม่กี่วันพรตต้องออกเดินทางไปราชการของขุนหลวง จึงสั่งการเอาไว้ด้วยห่วงคนนัก น้องอยากขอเจ้าคุณพี่ให้น้องไปนุ่งขาวที่สถานปฏิบัติวันพรุ่งได้หรือไม่ขอรับ ลลิตกล่าวด้วยท่าทีขวัญเสียจนพรตเกิดความสงสาร หากน้องอยากทำเช่นนั้นพี่ก็อนุญาต ขอบน้ำใจขอรับ หลุดจากเรือนพระยาได้เสียที ลลิตที่นุ่งขาวพร้อมทั้งมะลิกับบัวก้าวเท้าออกจากสถานปฏิบัติไม่ครบเจ็ดวันตามที่บอกกับพระยาพรตไว้ ลลิตบังเกิดความรู้สึกบาปในใจจึงหันกลับมาขอขมาสถานปฏิบัติที่ดูเข้มขลังแต่ก็เห็นมะลิทรุดลงกราบบนพื้นก่อนหน้าตนเสียแล้ว ลลิตและบัวยกมือไหว้ขอขมาสิ่งศักดิ์สิทธิ์เสียยกใหญ่ตามมะลิ หากลูกมีโอกาสจะมาปฏิบัติอย่างตั้งใจนะเจ้าคะ มะลิรู้สึกผิดบาปอย่างมาก มันไหว้แล้วไหว้อีกจนลลิตและบัวต้องกลั้นยิ้ม สิ่งศักดิ์สิทธิ์ท่านรับรู้แล้วกระมัง เจ้าค่ะ เดินทางมาถึงเรือนเล็กของคุณพระ มะลิและบัวยืนอิดออดไม่กล้าเข้าแต่ลลิตก็ดันตัวทั้งสองให้เข้าไปเสียด้วยกัน จะเกรงใจอันใดกัน ข้าเรียนคุณพระไว้แล้ว ลลิตทิ้งตัวนั่งบนพื้นเสมอกับบัวและมะลิ อีกอีกทั้งหลังก็ไม่ตั้งตนหลุดจากมาดคุณผู้ชายจนสิ้น คิดไม่ถึงว่ามันจะเลี้ยงผีได้ผลจริง เห็นทีว่าการแก้แค้นของข้าคงไม่ง่าย ลลิตที่รับรู้จากบัวว่าเห็นเรียมมีทีท่าลับๆล่อๆ มันจึงได้ตามรอยจนพบว่าเรียมหายเข้าพงป่าทึบที่มันรับรู้จากวงในว่าเป็นตำหนักพ่อหมอมีชื่อคนหนึ่ง แต่ก็น่าสนุกดี สนุกเช่นใดของเจ้ากัน น่ากลัวแท้ๆ มะลิครวญคราง มันเตรียมใจมารับมือกับการต้องทำร้ายคน ไม่ใช่เตรียมสู้รบตบมือกับผีสางเช่นนี้ ข้าไม่เคยสู้กับผีเลยสักครา ว่ากันว่าเจ้าขุนมูลนายมักมีอาจารย์ในด้านนี้ ลองสู้กับผีดูบ้างก็น่าสนุกดีออกนะมะลิ อีญาดาเป็นสตรีมันยังเลี้ยงผีได้ ไยข้าถึงจะทำด้วยไม่ได้เล่า คุณญาดาหล่อนเล่นอวิชชาดำ ต่างจากศิษย์ลูกศิษย์ที่มีอาจารย์สั่งสอนนะเจ้าคะ ของต่ำพวกนั้นหากเสื่อมลงมันจะเข้าตัวคนเล่น บังเกิดความทุกข์ทนทรมานเสียตายยังดีกว่าอยู่เสียอีกเจ้าค่ะ บัวรีบอธิบายด้วยมันรู้สึกว่าลลิตอาจจะทำเช่นที่พูดจริงๆ ยังเด็กอยู่แท้ๆ แต่เจ้าช่างรอบรู้นัก มะลิชื่นชมจนทำให้บัวก้มหน้ารับเขินๆ อย่างนั้นหรือ ลลิตแสนจะเสียดาย มันสนใจในสิ่งลี้ลับที่มันสัมผัสกับตัวเองว่าแกร่งเป็นอย่างมาก แต่ถ้าเป็นดังเช่นที่บัวว่ามันก็ไม่กล้าทุ่มทำเช่นญาดาด้วยมันรักตัวของตนเองเป็นอย่างมาก ไยเมื่อต้องการทำร้ายคนอื่นให้ดับดิ้นจึงจำเป็นต้องให้ตัวเองเจ็บปวดไปด้วยเล่า คุณญาดาช่างโง่เขลาเสียจนมะลิเทียบไม่ติด หะหะฮัดชิ่ว มะลิเกิดจามขึ้นมา มะลิลูบไล้ตัวเอง อยู่ๆ มันก็จามขึ้นมาเสียเฉยๆ ไม่ใช่ว่าของพวกนั้นจะเข้าตัวมันหรอกนะ มันหันซ้ายแลขวาอย่างระแวง แล้วก็สบกับสายตาพาวระยับของลลิตเข้า เอ็งไม่ได้ว่าข้าในใจอยู่ดอกนะ ช่างคิดมากเสียจริง ลลิตส่ายหัว ของเข้าตัวคงทรมานมากใช่หรือไม่ ลลิตแย้มรอยยิ้มในหน้า น่าสนใจแท้ จบตอน